น้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวและน้ำมันจมูกข้าวสาลี ตรายูนิไรซ์
เฮ้ย
กรีดกราดกันไปสามบ้านแปดบ้าน
สามบ้านแปดบ้านแตกไปหลายบ้านแล้วตอนนี้
ครับผมวันนี้ก็เป็นตอนพิเศษของเราสำหรับ โอเค Live Show รวมฮิตติดชาร์ตสามเพลงนั้นก็เพลงที่อยู่ในชาร์ตของเรา
ค่ะ ใช
นะค่รับและนี่สามหนุ่มก็มานั่งอยู่กับเราเรียบร้อยแล้ว
ทักทายมา
นิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
บ
สวัสดีครับ
มีใครบ้างแนะนำตัวกันนิดหนึ่งใครเป็นใครอะไรยังไง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับเดวิดครับผม
สวัสดีครับชัดชัดชนกรครับ
ชัดชัด
ค่ะ
สวัสดีครับผมบอสธีรพงศ์
ชนกรทองจุนกลาง
วี หก ครับ
ดูหน้า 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 พี่น้องบอสยังรายงานตัวไม่จบพี่
เออพอแล้ว
สวัสดีครับผมบอสธีรพงศ์
ไปแทรก
วี หก
อ่
ค่
ครับ
า
ะ
วี หก มด X วี หก
นางเป็น วี หก นางเป็น
เราเป็นเราเป็นมด X วี สี่
ทำไมอ่ะ น้องไม่เคยดูอ่ะ
น้องเกิดไม่ทันใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เคยดู วี หกวีสี่
พวกมด X จะเป็น V ไง วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า วี หก
วี แปด ไหมมา
มีมีถึงวี
อ๋อเหรอ
สิบ มีถึง วี สิบ
อ๋อ งั้นเป็น วี เก้า ดีกว่า
เออ วี เก้า มี วี หก วี เจ็ด วี แปด เนี่ยมีหมดเลย
งั้นเป็น วีเก้า
นะจ๊ะที่บริษัทเป็นผลิตส่งออกมด X เหรอจ๊ะ
ใช่ครับผมมีอุลตร้าแมนด้วยครับอุลตร้าแมน
เหรออุลตร้าแมนด้วยนะ
เฮ้ยจริงปะ
อันนี้คือไงพูดจริงหรือเปล่า
จริงครับจริง
เฮ้ยพูดจริงว่ะพี่
ไม่จริงหรอก
เอาเหรอ
แต่มันจะจริงได้ไงอาจ๊ะ
จะเล่นมุกกันค่ะ
วันนี้ก็ไม่กล้าเลยเพราะพาแม่มาด้วย
แล้วแม่มาทุกคนด้วย มีแต่แม่ชัดๆที่ไม่มา
ใช่แม่ชัดอยู่นุ่นอ่าอยู่กับคณะหมอลำ
อ้าวเออพี่ไก่
เออเอา
ฮะ
แม่ฝากขนมจีนมาให้แต่อยู่ที่รถ
เลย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 ไม่เป็นไรจ้ะ
แล้วแล้วทำไมฝากพี่แกคนเดียว
ก็ก็นึกว่าพี่ฝนไม่
เออเออเออแม่ชัดสนุกมากนะ
เขาสนุกกับเรา แต่ไม่สนุกกับลูก
แล้ววันนั้นนะวันนั้นแบบโดยสารรถเขาไปด้วยไปดูคอนเสิร์ตครูสลา
ชัดๆว่าพี่ใหญ่โตมาก
ชัดๆพูดตลอดทางเลยพี่ไม่ได้พูดเลยเนี่ยแล้วพี่จะคุยยังไงอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> พี่จะคุยยังไงกับชาร์ตเพราะว่าชาร์ตพูด
ได้ข่าวว่าจะชัดๆบอกว่าพี่ไก่พูดไม่หยุดเลย ชัดบอก พี่ไก่พูดไม่หยุดชัดขับรถไม่มีสมาธิเลย คือพี่ไก่ไม่หยุดพูด
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เหรอ
เออนางว้าวอะ
นางเมาส์เหรอนางเมาส์ฉันเหรอ
เมานางเมานางแอบดูในแพร่ภาพสดทุกวัน
เหรอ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 
อืม
อืมโอเคงั้นวันนี้ฉันไม่พูดแล้วกัน
เอาอย่างนี้วันนี้เราจะไม่ค่อยพูดเพราะว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะได้เห็นแบบความสามารถน้องนู่นนี่ให้น้องพูดกันเอง
เออให้คุยกันเอง
เนี่ยเนี่ยคุยกันสามคนถามประวัติกันไปเลย
เออคุยกันเพราะเรารู้แล้วนี่
เรารู้จักเขาอยู่แล้ว
เออ
เนาะเดี๋ยวเรื่องอื่นเราคุยกันนอกรอบได้
เอาใครใครจะเริ่มต้นคุยก่อน
ใครจะคุยคนแรก
เดวิดก็มานะครับ
แต่พี่ก็อุ้ย
เอออุ๊ย
นั่งดูไม่มีตัวตน
นี่เตนะ
พี่เต
นี่เตไง
นี่เตนะนี่เตนะ
เออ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 
เตเอง
แต่อยู่ในใจพี่เสมออยู่แล้ว
เออเออ เอ้ย
ไม่เป็นไร อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ว่าอยู่ในใจตลอดเลย
อื
มันดีตรงนี้พี่
ม
แล้วเนี่ย แล้วยังไงเนี่ย
หืม
น้องก็นั่งรู้สึกน้องก็อึดอัดแล้วเมื่อกี้ตรงกีตาร์ไม่ได้คุยกับใคร
อึดอัดทำไมอึดอัดอะไรอึดอัดเรื่องอะไรอย่าทำแบบ
<laughs>
เมื่อเมื่อกี้นี่อุตส่าห์เปิดเพลงบิวตัวเองมากเลยเมื่อกี้เนี้ย
พี่ไก่ บิวอะไร
บิวความตลกตะแหล่ของเราไง
แต่มันมีออก คนเราจะเป็นอย่างนี้แหละพอเราเจออะไรที่แบบจังๆแล้วเราจะแบบ
ชัดๆนี่ตอนนี้มีเพลงอยู่ในชาร์ตเรามากสุดนะตั้งแต่เขาออกฮักเจ้าเจ้าบ่ฮัก
ใช
เอ่ อเลิกกับเขาได้บ่
อืม
จนมาถึงฮักเบอร์นี้ที่สุดในโลก
จ้ะ
มีไหมมีเพลงไหนอีกไหม
มีอยู่ครับ
อ่าอันนี้เพลงเพลงสนุกอ่า
ไอจีบได้ปะเนาะ
จะจีบได้ปะเนาะ
นี่เขา
แต่ยังไม่ได้เข้าชาร์ต
ทำทำไว้ประมาณร้อยเพลงแล้วนะ
แต่คือ
ทำไว้ร้อยเพลง
แต่ฟังได้อยู่สี่เพลงอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ ไม่ไม่ไม่เขาทยอยออกมาอาทิตย์ละอาทิตย์ละเพลง
อ๋อ อ๋อ
จนครบ
เออเออเออ
แปดปีเขาทำไว้แปดปี
เผื่อเลยแปดปี
เออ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 
ว่างก็ไปใส่เสียงว่างก็ไปใส่เสียงว่ะ
เออใส่ไว้ใส่ไว้หมดแล้ว
อ๋อเหรอ
ใส่หมดแล้ว
แต่คือแค่รอเวลาเปิด
รอเวลาเปิดเท่านั้นเอง
อ๋อ
ครับน้องเตละจ้านั่งยิ้มอย่างเดียวเลย
ครับเจอพี่ฝนแล้วไม่จะทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
เออ เลอเลอเลอตื่นเต้นเหรอ
มีช้อนไหม
เหมือนเหมือนโดนมนต์ดำอะไรสักอย่างสิง
เหรอมัน
จงรักจงหลงจงรักจงหลง
มันเออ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 
โอ้ย
ไม่ไม่วันนี้ราหูไงราหู
เราเนาะ
เออเออ คิดถึงแม่หรือเปล่า
ไว้เนาะ
เห็นพี่ฝนแล้วคิดถึงแม่
พี่น้องอยากเป็นแม่ เป็นแม่ทำอะไรก็ได้
เออ
น้องอยากเป็นแม่เตวิท
ถูกต้อง
จะทำอะไรลูกก็ได้
โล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 
แต่แต่แต่แม่เตจริงๆขาวมากเลยนะครับ
จริงๆ อีนี่เป็นแม่ ขอโทษ
เออเออ
ขอโทษนี่แขกรับเชิญ
เพราะเขาเพราะเขาเป็นคนเหนือ
พี่ฝน อันนี้ออกรายการนะครับ
เขาเป็นคนเหนือไงคนเหนือก็ต้องขาว
ก็ไม่เห็นเป็นอะไร
อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
เออ เขาเป็นคนเชียงรายใช่ไหมจ๊ะเชียงใหม่เขาเป็นคน
เชียงใหม่ครับ ครับผม
อ่ะ
เชียงใหม่
จริงไหมเจ้า
อ่าจำผิดเชียงใหม่เรา on air อยู่ตอนนี้เราเราส่งกระจายเสียงไปที่เชียงใหม่มีสถานีเราอยู่ด้วย อ่าเชียงใหม่ขึ้นอะไรเนอะ
อืม
เชียงใหม่เจ้า อ๋อ แปดสิบเก้าจุดสองห้าที่เชียงใหม่เจ้า
ใช่
ทักทายเป็นภาษาเหนือหน่อยไหมจ๊ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่กู้คู่กู้คนครับผม
นี่ชอบสิ
ไอเตวิทครับ
ชอบ
ชอบพ่อแม่พี่น้อง
ชอบอะไรชอบพ่อแม่พี่น้องอะ
ใช่
พี่ชอบปี
เออ
ปีคือพี่เออเออชอบ
พี่ครับ
ปีกับน้อง
พี่ เออชอบเพราะ
น้องปีปีน้องน้องปี
พี่น้องและน้องปี
ชอบจังเลยอ่ะ
happy กับเสาร์นี้มา
อยากไปอยู่เชียงใหม่จังเลยเนาะ
จะได้ปีเรียกแต่ปี
โอ้ แล้วเราเป็นเป็นตัวปีด้วย ถูกไหม
พี่น้อง
เออเป็นตัวปีด้วย
บอดมาไหม
บอสมา
มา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 นั่งนั่งอยู่ตรงนี้นั่งนั่งเป็นรูปปั้นนั่งเป็นรูปปั้น
บอสไม่ไกล เราไม่กล้าพูดอะไรเพราะคุณแม่มาด้วย
แม่ไม่แม่นี่แม่แบบสนุกมากสนุกก็พอๆกับแม่ชัดๆเลย
เลยเลยเลยต้องให้ต้องให้ไปเจอกันที่หน้าหมอลำแล้วล่ะ
จริง ใช่สนุกพอกันกับแม่ชัดๆเลย
เออ
อืม
คุณแม่เป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ
ชัยภูมิเหมือนกันครับ
นั่น
คนอีสาน
อ๋อ
ไง
คนอีสานครับ
เออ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 
ก็นี่เป็นหนุ่มอีสานกันหมดเลย
เออใช่จ้าจ้าก็ถ้าเป็นคนที่ไหนจ๊ะ
เกิดกรุงเทพมหานครครับ
โอ้ยกรุงเทพเหรอ
คนกรุงเทพ
พี่กายดูหน้าก็น่าจะรู้อะครับ
เออ
แน่
นี่ชัดๆนะ
เหรอเหรอ เหรอเหรอเหรอ อ๋อเหรอคนกรุงเทพหน้าแบบนี้เหรอ
ถามภาพ
โอ้ยตายเพิ่งรู้ เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยชัด
ไม่พี่กายวันนั้นพี่กายนั่งรถชัดนะ
เออ
ไม่เอานะไม่เอา
บุญคนนี้คือมันจะแบบ มันจะติดตามต่อไปตลอดชีวิตเลยใช่ไหมคือพูดกันได้
ตลอดชีวิต
มันจะไม่มีการลบเลือน
ถึงเรื่องนี้เลย นะฮะ คนเหนือหน้าตาดีทุกคนน้องปลา
มันแน่นอนอยู่แล้วปลาปลานี่มาตามดูเตโดยตรงเลยเนี่ย
เออน้องปลาเอฟ
ปลาชอบเต
ซี นน The Voice
น้องปลาน้องนกน้องอะไรเนี่ยตามดูเต
เหรอ
พี่อ่าชัดๆก็จะมีพี่ถั่วพี่โอเล่ตามดู
แต่ถ้าชัดตามทุกคน
ตามทุกคนแต่
<laughs> ฉันเห็นเลยช่วงเวลาแพร่ภาพเห็นชัดๆทุกคน
เพื่ออะไรเพื่อไปเรียกเรตติ้งให้ตัวเองเวลาตัวเองแพ้
ฉันเห็นมาแล้วชัดๆเข้าร่วมเดี๋ยวเข้าร่วมเดี๋ยวเข้าร่วมแล้ว
เขาร่วมทุกอัน
เออ
ไม่
คือเข้ามา
เดี๋ยวไปร่วมคนนั้นเดี๋ยวไปร่วมคนนี้
เข้ามาแป๊บเดียวนะ
เอ๊ยยังไง
คือไม่ได้เข้านาน
ร่วมจังเลยร่วมทั้งตลอดทั้งวันเลย
ดูไม่ค่อยจะดีถ้าร่วมบ่อย
ไม่ไม่มันว่างมันว่างจากการผลไม้ขายผลไม้ครับ
ๆอืมแล้วเอาผลไม้มากินมาวันนี้
เออเออเออ
ไม่เอามาครับ
เออ
ขายหมดแล้ว
อ๋อ
พอดีวันนี้มันเหลือมันเหลือน้อยเหลือนิดเดียวก็เลยเอาขนมจีนมาแทน
เออเออเออ
อ๋อ
ทำให้พี่ไก่โดยเฉพาะครับ
เออหนูอดไง
นั่นไง ขนมจีน
แต่แต่
เนี่ย
นี่
เต็มแต่เต็มมีของ
เจาะจง
นม
มาฝากทั้งพี่ไก่ทั้งพี่ฝนเลยนะครับ
นี่ไง
เออใช่น้องเตขนมอยู่ข้างนอก
เขาเรียกว่าบัฟกัน
ไม่ให้ไม่ให้
แถวบ้านเรียกว่าบัฟกัน
แล้วบอสมีอะไรมาฝากลูก
วันนี้มีมีมีหัวใจมาฝาก
นั่น ฉันว่าแล้วต้องพูดแบบนี้ ฉันว่าแล้วต้องมาแบบนี้เลย
สุดยอด
มีหัวใจ
นี่มันนั่งนิ่งๆว่ะมีแต่หัวใจมานั่งใกล้ๆพี่นี่ ขยับมานี่ลูกเรา
ไม่เอาหัวใจได้ไหม
เอาตัวเลยได้ไหม
พ่อแม่พี่น้อง
น้องน่ารักจัง
พี่ไก่อย่าพี่น้องสิ
เออ
ก็แบบเออใช่ พี่เราให้เขาร้องเพลงร้องเพลงกันเถอะ
ร้องเพลงเพราะวันนี้เราจะไม่คุยเรื่องประวัติชีวิตกันแล้วเพราะเราเคยคุยกันมาแล้ว
เราอยากจะให้คุณร้องเพลงให้เราฟัง
ใช่
ประหนึ่งว่าที่นี่
นี่เราบอกเลยว่าให้บอสเอากีตาร์มา
เพราะบอสจะเล่นได้ทุกเพลง
ใช่เล่นได้ทุกเพลงหรือเปล่า
เล่นเล่นทุกเพลงไหมครับ
บอสต้องมานั่งดูคอร์ดตรงนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องลองดูครับ
เอออย่างพี่ชาร์ตพี่ชาร์ตจะร้องเพลงอะไร
พี่ชายเล่นได้ไหมพี่ชายเล่นกีตาร์ได้ไหมครับ
พี่เล่นเบส
อืมเล่นเบสไปอีก
ชัดๆไปเล่นข้างนอก
ชัดชัดชัดเล่นดนตรีอะไรได้มั้งจ๊ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นดนตรีเอ่อเป็นพื้นบ้านของอีสานไม่ว่าจะเป็นโปงลางโบสถ์แคนพิณ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ครับ
สุดยอด
เฮ้ย
แล้วก็
โอ้ยตายแล้วอ่ะ
โหวตเพราะมาก
เบส
เออเออ
สุดยอดพี่
อุ้ยจะเป่าโหวตได้ด้วยเหรอ
แต่กลอง กลองนี่ยังตีเป็นกลองชุดนี่ยังตีเป็น คือยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่เคยเคยเรียนมา
อะไรถนัดสุดอะไรถนัดสุดโหวตไหม
เบสครับเบสครับ
เบสเหรออ๋อเล่นเบส
เคยเล่นเป็นอาชีพอยู่
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ทำเล่นเบสด้วยอ่ะ
ทำไมไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าหน้าตาจะเป็นนักดนว่าเป็นนักดนตรี
ว่าชัดๆเฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ฉันนึกว่าประเภทแบบเออสีซอตีขิมอะไรอย่างนี้
ตีขิมน้องตีได้ น้องตีขิม
ฉันนึกว่าเออฉันนึกว่าถนัดไปทางตีขิมอืม
ไม่ได้ชัดๆเล่นเบสเก่งมากเราไม่รู้เนาะ
เออไม่นั้นจะได้เอา
เอามาเป็นวงเลย
เอากีตาร์มาอีกตัวหนึ่งให้ชาชาดีดเบส
ชัดบอสเล่นกีตาร์ชัดๆเล่นเบส
แล้วเราเตละจ้าเตเล่นอะไรได้จ้ะ
เล่นเล่นเปียโนครับเล่นคีย์บอร์ดแต่ก็
อู้ตายแล้วไฮโซจัง
เฮ้ยมันครบวงอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้เก่งนะครับไม่ได้เก่งมากแบบเล่นเล่นเล่นคอร์ดอะไรเงี้ย
เรียกว่าบัฟกันอ่ะ อันนี้เล่นอะไร
แล้วก็เล่นซึงส
บาร์
เป่าโหวตอะไรเงี้ยเออเป่าโหวตตอนนี้ทาง
ล้อดนดนตรีเหนือครับ
อ๋อเขาเล่นเขาเล่นตีเหนือ
ฝั่งนู้นก็เล่นเปลี่ยนเดี๋ยวฮะ
ซึงสล้ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อใช่ใช่ สล้อซอซึง
ใช่ใช่
คล้ายๆกีตาร์มา
ใช่ครับใช่
เออ
เออ
มีพินเปียะพินเปียะต้องเอาวางไว้ที่นม
<laughs> ใช่ครับใช่
ถูกไหม พินเปียะเรารู้จัก
พินเปีย
พินเปียขึ้นเลย
เออดีแล้วมันต้องเอาวางมันเป็นกะลาแล้วเอาครอบนมไว้อย่างงี้
แล้วก็จะดี
ครอบตรงนม
แต่ว่าของเธอน่าจะครอบไม่ได้ น่าจะครอบตรงนี้เพราะหัวนมอยู่ตรงนี้
<laughs> ครอบพุง
หนูเป็นแม่เต้
ครอบพุง
เออเขาครอบไว้ที่พุงเพราะหัวนมอยู่ที่นั่น
มาตีปากสิ หนูเป็นแม่เต้นะพี่
พี่ฝนเล่นอะไรเป็นบ้างครับ
เออ
พี่เล่นขิมเล่นฉิงตีละนาดเป็นสีอ่าเออดีจะจะเข้เป็น
ดีจะเค
อ๋อเป่าคุยแล้วครับ
ซอเป่าคุยไม่ได้สีซอได้จะชัดฟังไหมลูก
แล้วจ้าใจ
โดนอ่ะ
แล้วจ้าจะเอะอาจจะเป่าขลุ่ยวะ เอะอาจจะเชิญเป่าขลุ่ยโอ้ตายแล้วยังไง
ชัดๆพี่เป่าคุยเป็น
จริงเหรอ
จริง
เก่งไหมครับ
ดี
อืม ไม่ไม่ได้เป่าธรรมดาเข้าขั้นอมด้วย
โอ้
advance อ่ะเออจริงๆไม่ใช่แค่เป่า
ถูกใจถูกใจแขกรับเชิญ รู้เลยว่าแขกรับเชิญคิดอะไรกันบ้าง คือโอ้โหแต่ละคนโอ้โหนี่ว่านั่งนิ่งๆนี่ขำสุดฤทธิ์เลยนะ
อย่าอย่านะ เขาเขาขำอย่างเดียว
เขาเป็นเด็กที่สุดในกลุ่มน้องบอส
เออเอออายุเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้เนี่ย
สิบสิบแปดครับ
โอ้สิบแปดเองอ่ะ
โอ้โหกรุบกริบมาก
กำลังแบบ
หืม
ดีค่ะ
เป็นแบบ เป็นวัยที่มีความต้องการสูงมากจริงๆสิบแปด
ต้องการอะไรพี่
ต้องต้องการทางแพทย์สูง
เฮ้ยจริงเหรอ
สิบแปดนี่กำลังแบบงึดเลยอ่ะงึดบ้านเรียกว่างึด
รอรอรอพี่รายการเราออกออกอากาศสด
โอ๊ยแฟนเพลงก็ไม่แพ้เราหรอก จริงๆไม่งั้นไม่งั้นจะฟังไม่ได้หรอกจริงๆไม่งั้นจะอยู่ฟังกันยังไง
เออเออเออ
ดีเจพูดอย่างนี้ อืม
บอก
ชัดๆอายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเบญจเพ
เฮ้ยเบญจมาศพอดีเลย
สเบญจเพส
เพศเพศเพศไม่ ไม่
ต้องพิเศษหน่อยพิเศษนิดนึงต้องเบญจมาศ
เตล่ะล่ะคะเตอายุเท่าไหร่คะ
จะไปถามอายุคนยังไงล่ะ
หนูอยากหนูอยากถาม
อืม เดี๋ยวเขาถามเธอมั่งเหอะ
สามเจ็ด อายุเท่าไหร่คะเต
อุ้ยแต่อายุเยอะจังเลย
ยี่สิบหกครับ
ฮะ
ยี่สิบหกครับ
หูยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
โอ้โหกำลังเลยอะ
ยี่สิบแปดยี่สิบห้ายี่สิบหก
เป็นช่วงที่แบบกัดมัน
โอ้พี่น่ากลัวว่ะอย่างนั้นนะ
ช่วงนี้ กัดมัน
ช่วงยี่สิบห้าเป็นช่วงที่ตกมันพอดีเลยนะ
อืม
เออกัดมันตกมันแบบ
คนอะไรกัดตัวเอง
ไม่เว้นนะไม่เว้นวันนะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่คือไม่เว้นวันนะ
ไม่หยุด
แพร่ภาพทุกวัน เราเห็นอยู่แพร่ทุกวันแพร่ภาพทุกวันเอะอะแพร่ภาพเอะอะแพร่ภาพ
เดี๋ยวเราจะให้เตวิทร้องเพลงที่เขา cover
วันนั้นเขามาร้องเขามาร้องในรายการเป็นเพลงสากลเพราะเขาเรียนเอกสากลเราจำได้
ใช่ครับ
All of me Oh my god มันสุดยอดมากจริงๆพี่ยังฝันถึงทุกวันนี้เลย All of me เวลาพี่เข้าห้องน้ำพี่นึกถึงเพลงนี้ตลอด จริงๆฟินมาก
ถ่ายคล่องเลย
เออเออเออถ่ายคล่องด้วยนะ
ใส่รูปนะนะ ออฟไม่มีเออไม่ใช่ออฟ
เออ
บอสไม่ปากไม่มีเสียงออฟมาจากไหน
บอส บอสบอกว่าคืออะไร บอสบอกชวนฉันมาทำอะไร
พี่ฝนหลุด ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญคนใหม่น้องออฟค่ะ
เก็บไปบ้านเนาะ
เขาคือใครครับ
แล้วทำไมหลุดออกอะไรออกอะไร
อ๋อเยอะแยะจังเลยผู้ชื่อผู้ชายก็คนนั้นก็
เก็บไปบ้านดีกว่า ไปแล้ว
อ๋อครับปากจัง ปากตึง
ชัดชัดชนกรทองจุนกลางเตรียมเพลงอะไรมาบ้าง
พี่กายครับ พี่กายนั่งรถชันนะ
ชัดชัดชนกรเตรียมเพลงมาหรือเปล่า
เตรียมเพลงอะไรมาร้องบ้างนอกเหนือจากเพลงตัวเองที่ฉันเบื่อแล้วไม่อยากฟัง
บ่อยากให้ดาวมีไว้แค่เบิ่ง
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
แต่อย่างเด
เอ้ยแลกแลกร้องแลกก็ร้อง
ยว
และก็ลอง
แต่ฝั่งนี้ร้องเพลงเขาไม่ได้นะ ได้ข่าวว่าร้องได้ไหม
ฝั่งไหน
ร้องเพลงพี่ชัดได้ไหมจ๊ะ
ได้นิดเดียวครับ
เดี๋ยวเราเอาเนื้อให้
ได้ครับ
เอาเนื้อแล้วหนูต้องลองให้ได้อ่ะแล้วใครจะดีดกีตาร์ที่นี่
ก็เขาก็ดีดได้เล่นได้ไง
ดีดด้วยลองด้วย
มีคอร์ดมีคอร์ดไหมครับ
มีเดอะเซิร์ชเอามี
แต่หนูต้องมานั่งตรงนี้เพื่อจะดูจอ เดี๋ยว search ให้ต้องให้น้องมานั่งตรงนี้
เออ งั้นก็ให้ชัดๆร้องเพลงฝากรักไว้กับดาวก่อน
ลองเบรกนี้เลย
ไม่ร้องช่วงหน้าสิเราต้องเบรกก่อน
ชช่วงหน้ากะเดี๋ยวเรานัดกันก่อน
เออ
คุยกับอาจารย์ดนตรีแป๊บหนึ่ง
ส่วนเตโอ้โหเยอะมากเตร้องเพลงได้เยอะมาก
อยากฟังเตร้องเพลงเราเลือกกันดีกว่าพี่
เตร้องเพลงอะไรดี
เราเลือกให้เตร้อง
ให้แฟนเพลงเลือกมะ
หนูอยากฟังตัวอะไร
ให้แฟนเพลงมีส่วนร่วมบ้างไหม
แฟนเพลงอยากให้ศิลปินเราร้องเพลงอะไร
เออ
อืม
อ๋อตัวร้ายที่รักเธอเดี๋ยวให้บอสลองเพราะบอสลองเพอ
เออ ใช่วันนั้นโอ้ยเลิศมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวหาเพลงให้เตกับชัดๆก่อน
เออ
เตร้องเพลงอะไร
เออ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 
ชัดๆชัดๆชัด
อะไรก็ได้ครับ
ๆมีเหรอชื่อโอ้มีของ อันนั้นบุญนา
บอสน่ารัก
อะไรก็ได้
เออปิยลักษณ์บอกพี่ไก่ปากกล้าหนอ
เรียกว่าปากจัดดีกว่า
พี่ไก่ตกมันน่ะ
ไว้
นี่จะไม่ใช่เพนกวินนะจ๊ะจะมาตกมัน
อ๋อเพนกวินก็ตกมันเหรอพี่
เพนกวินเพนกวินตกมัน
อ๋ออ๋อจ้าจ้า
อยากให้น้องเตร้องเพลงคนมีเสน่ห์จังเลย
เสน่ห์ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์
เออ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 พี่ไก่ฝากหอมแก้มชัดๆด้วยค่ะคุณอันอรชัยบอกให้ฝากหอมแก้มชัดๆหน่อย
โอ๊ยมาเข้ากับน้องเลยอ่ะ มา หมายถึงว่า
อ่ะคุณถั่วคุณถั่วบอกให้อ่ะอ่ะเธอหอมแก้ม
อุ้ย
ให้ให้แฟนเพลงหน่อย
โดน โดนแฟนเพลง เหวี่ยงสิ
ไม่หรอกเขารู้นะเขารู้เธอไม่คิดอะไรหรอกศิลปินก็ไม่คิดอะไรกับเธอหรอก โอ้ยโอ้ยฝนที่รักหอมแก้ม ความดัดจริตสูงจริงๆให้ร้องสามคนเลยตัวลาย
เอออ่ะคนละท่อน
อยากให้เตร้องเป็นเวอร์ชั่นเหนือ เออ
เวอร์ชันเหนือเราฟังมาแล้วเวลาที่เขา cover ไม่เอาเราจะให้เขาร้องเป็นเวอร์ชันของภาคกลาง
นี่เพลงใหม่ของบอสบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นเพลงแบบภาษาเหนือใช่ไหม เราก็ต้องมามาเปลี่ยนให้เป็นเป็นภาษาอีสานตอนแรกเขาแต่งมาเป็นภาษาเหนือ
ใช่ครับ ภาษาไทย ใช่ครับ
เหรอ อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เตเขา cover เป็นภาษาเหนือดีไหม
มีคนกรี๊ดป้าฝนด้วย
เออ
แก้มโอ้โหหน้ายังไม่โดนหน้าชัดๆเลยจะไปกรี๊ด
แล้วถ้าทำหน้าขยงมากเมื่อกี้นี้
เออ
ทำหน้าขยงเหมือนแบบ
อย่าให้ออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวถ้ามาใกล้นะฉันจะตีให้
เหมือนแบบ เหมือนแบบเหมือนเห็นขี้อ่ะ
อุ้ย พี่มันช่วงตอนบ่ายเขากินข้าวกันอยู่
จริงๆโอ้ยเลิกกินได้แล้วพอแล้ว
ป่ะพักก่อนป่ะเดี๋ยวมา
อ่ะอ่ะอ่ะพัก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 
สักครู่เดียวค่ะ
โอเค ไลฟ์โชว์ โอเค ไลฟ์โชว์.